เติมปุ๊บเด็กลงทันที
หน้าฉ่ำ
ค่ะ
หน้าแบบว่าอิ่มเต็มมาก
ใช่
แล้วหน้าคือสวยมากนะคะ
ใช่ค่ะ
ไม่โกหกใช่ไหมคะ
ไม่โกหก
ไม่โกหก <chuckles> ใช่แล้ว
หน้าสวยจริงๆ แล้วจะทำให้คนไข้มั่นใจขึ้นอย่างแน่นอนนะ
อ่า
ก่อนทำเรามีปัญหายังไงบ้างนะตัวเอง
โหนกแก้ม
อ่า
อืม
มีโหนกแก้มแล้วก็ไม่มั่นใจเวลามัดผม
อ่า
อ่าเพราะว่าคือโหนกแก้มเนี่ยมันจะเด่นชัดกว่าทุกจุดบนใบหน้า
ใช่ ใช่ใช่แล้ว
ใช่ใช่
ใช่ไหม
ก็ใช่ไม่
จึงทำให้เราไม่มั่นใจอืม
ใช่ไม่เคยมัดผมออกจากบ้านเลยเพราะว่าไม่มั่นใจ
อ
อื
ใช่
ืม
ม
เราจะปล่อยผมอยู่ตลอดเวลานะคะเพราะว่าโหนกแก้มเรามันจะดูชัดมากจนเกินไปเนาะ
ใช่
อยากเสริมอยากเติมเพื่อที่อยากจะให้มันดูแบบว่า
ใช่
ค่ะ
สวยเหมือนกันทั้งหมด
จ้ะ
ใช่
อืม
ให้ใบหน้ามันโอเคขึ้น
อืม
อ่า
แบบมัดผมอะไรอย่างนี้ได้
ค่ะ
เวลาถ่ายรูปด้านข้างหนูก็ไม่มั่นใจ
โอ้โห
จ้ะ อยากให้มัน smooth ให้มันแบบเรียบให้มันกลมดูสวยนะคะ
ถูกต้อง
การเติมไขมันหน้าเด็กเนี่ยแหละค่ะ เป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากๆนะคะ
นี่
จากหน้าเดิมเป็นแบบนี้
อันนี้คือหน้าเดิมก่อนทำเห็นขมับเห็นหน้าผากปะ
ใช่ หน้าเดิมก่อน นี่ขมับตอบไงเนาะ
อืม
ขมับตอบก็เลยทำให้เห็นโหนกแก้มสูงทั้งสองข้างเลย
ถูกต้อง
ก็เลยเป็นข้อกังวลใจของคุณผู้หญิงท่านนี
ใช่ค่ะ
้
แล้วก็ดูส่วนของใต้ตาด้วยเนาะ เป็นคนที่ใต้ตาลึกใต้ตาโหลใต้ตาโบเลยนะคะ
นี่ ค่ะ ร่องแก้มค่อนข้างลึก
ถูกต้องเราอยากเติมเพื่อที่จะทำให้ใบหน้าเนี่ยมันดูอิ่มเต็มสวยขึ้น
นะคะ ใช
เราอ่ยากเติมเพื่อที่อยากจะทำให้หน้าเนี่ยมันดูแบบว่า
ค่ะ
ฉ่ำฟูขึ้นนะคะแล้วดูสิคะน้องข้าวหลังจากที่เติมเสร็จ
ค่ะ นี่
สวยมาก
หลังจากที่เติมเสร็จนะคะ คุณผู้ชมค่ะ หน้ามีความอิ่มนะคะ หน้ามีความเต็มนะคะ หน้าฟู หน้าดูเด็กลงทันทีนะ ดูตั้งแต่ที่หน้าผากค่ะ คุณผู้ชมค่ะ หน้าผากเนี่ยจะค่อนข้างแบนนะ รูปก่อนทำค่ะ แต่ตอนนี้หน้าผากโหนกนูนสวยแล้วนะคะ หน้าผากโหนกนูนทำให้หน้าดูหวาน ทำให้หน้าดูเด็กนะคะ โหงวเฮ้งก็ดีอีกด้วย และขมับเนี่ยค่ะ ที่คุณหมอเติมให้เต็มนะคะ มันจะได้อำพรางในส่วนของโหนกแก้ม
โหนกแก้มใช่ค่ะ แล้วก็ใต้ตาเห็นไหมที่มันลึกมันโหลมันบุเราก็เติมให้มันดูเต็มได้นะคะ
ค่ะ แล้วเต็มแล้วอิ่มขึ้นทันที และที่สำคัญร่องแก้มค่ะคุณผู้ชม ร่องแก้มที่เคยลึกที่มันเคยเป็นร่องลึกนะคะตอนนี้เต็มขึ้นทันทีแล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วนอกเหนือจากนั้น โอ้โหคาง
คางคุณหมอก็เติมให้ด้วยนะเติมให้มันดูอิ่มดูเต็มดูยาวดูเรียวขึ้นนะคะ
นี่ ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะว่าบางคนอาจจะมีปัญหาคางที่มันตัดคางที่มันไม่สวยคางที่มันดูไม่วีทำให้ร่างเราดูเหลี่ยมอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ค่ะ
เราสามารถเติมไขมันที่บริเวณใบหน้าได้นะเคสนี้ก็มีปัญหาที่คางตัดเห็นป่ะเนี่ย
ใช่ค่ะ นี่
คางมันจะมีความตัดอยู่นิดนึง
แบบนี้เลย
ถูกต้อง ถ้าเสริมซิลิโคนอาจจะดูเป็นก้อนแต่ถ้าเราเสริมในส่วนของการฉีดไขมันเข้าไป
ใช่ค่ะ ค่ะ
หน้ามันก็จะดูหวานละมุนแบบนี้
เหมือนโบท็อกอย่างนี้หนูก็ไม่กล้านะ
ไม่กล้าเลยเหรอ
ไม่กล้าเลยค่ะ
อื
แต่อัน
ม
อืม
นี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตัดสินใจมาเติม
เออ
ยังไง
แล้วตัดสินใจนานไหมจ๊ะ
ก็ ปรึกษาแอดมินแล้วก็
ค่ะ
อาทิตย์หนึ่งหนูก็บอกว่าเพื่อนอยากทำเลยหนูก็พาเพื่อนมาเลย
สุดยอดเลยนะคะ
ก็มาเลยทำเลย
ใช่นะคะเนี่ยคุณผู้ชมใครที่มีปัญหาหน้าแห้งแก้มตอบเนาะอยากจะฉีดอยากจะเติมไขมันนะคะให้กับใบหน้าของเราให้มันดูอวบอิ่มเต็มสวยขึ้น
จ้า ค่ะ ค่ะ
มาที่นี่ได้เลยนะและที่สำคัญนะคะการฉีดไขมันที่คิวคลินิกเนี่ยเราใช้เป็นเทคนิค
ค่ะ
Cool Fat ด้วยนะ
อ่ะสุดยอด
เทคนิคนี้ดียังไงน้องข้าว
เทคนิคนี้บอกเลยว่าคุณจะได้ไขมันตัวที่มันยังมีชีวิตอยู่ เป็นไขมันที่แข็งแรงค่ะ
อืม
แล้วเรามีการปั่นสกัดไขมันนะคะ ขั้นสุดเลยนะ
สุดยอด
เพื่อแยกในส่วนของน้ำเกลือ ยาชา
ค่ะ
เลือด หรือว่าส่วนผสมต่างๆ ที่มันไม่จำเป็นเราให้ได้แต่ไขมันที่มีชีวิตจริงๆ
อืม
เราค่อยมาเติมให้บนใบหน้าของคนไข้
ค่ะ โอ้โหดีงามมากเลยนะคะการที่เรานะคะได้ไขมันตัวที่มันมีชีวิตมากที่สุดเนี่ยการที่เรานะคะเอาไขมันตัวที่มันแข็งแรงมากที่สุดนะคะมาฉีดบนใบหน้าของคุณลูกค้าเนี่ยมันก็จะทำให้ไขมันที่เราฉีดไปมันอยู่ได้นานเนาะแล้วมันก็จะคงทนด้วยใช่ไหมน้องข้าว
ค่ะ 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 ใช่แล้ว
ถ้าหากว่าเรานะคะดูดออกมาแล้วเติมเลยนะคะอุ้ยบางครั้งบางทีมันมีทั้งในส่วนของน้ำเกลือเนาะมีทั้งในส่วนของเลือดใช่ไหมมันก็จะทำให้การฉีดไขมันฉีดเข้าไปแล้วก็ไม่เกิดผลประโยชน์ค่ะฉีดไปเดี๋ยวมันก็หายตายจากไป
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ อ่า มา มันเหมือนเป็นการมีส่วนอื่นมารบกวนการปลูกถ่ายเซลล์นะคะแต่เรานำไขมันที่มีชีวิตและเป็นเซลล์ที่บริสุทธิ์จริงๆเนี่ยเมื่อเติมปุ๊บมันก็จะมีเส้นเลือดต่างๆมาหล่อเลี้ยง
ถูกต้องถูกต้องแล้ว เออ
แล้วเซลล์ไขมันตรงนี้ก็จะแบบสมานตัวกันได้ดี
ใช่ค่ะ พอมันรู้จักกัน
ค่ะ
พอหน้าเรากับไขมันที่เราเติมไปมารู้จักกันนะ
อ่า
น้องดีดเข้าหากันน้องจูบปากกันมันก็จะทำให้ไขมันเนี่ยมันติดแล้วก็อยู่กันนานไปอย่างนี้
ค่ะ <laughs> เขาเรียกว่าปฏิสนธิได้ไหม
มีเพศสัมพันธ์เลยได้ไหมได้ไหม
<laughs>
ไขมันมีเพศสัมพันธ์กับหน้าเรา
กับ <laughs> มันก็เลยอยู่ติด
มันก็จะถ่ายทอดน้องออกมาอีกได้ไหมแล้วมันก็จะทำให้หน้าของเรามันดูอิ่มดูเต็มแบบนี้ไง
<laughs> ได้แบบนี้พอจะได้ไหมได้
ได้นะคะ
นะ อ่ะใครที่ดูอยู่ตอนนี้นะคะ ใครที่มีปัญหาหน้าแข้งแก้มตอบนะคะ
ถูกต้อง
อยากเปลี่ยนหน้าของเราให้กลับมาดูเด็กให้กลับมาดูอิ่มอีกครั้งนะคะ แชร์ออกไปที่หน้า Facebook ส่วนตัวของตัวเองเลยนะ แล้วโปรโมชั่นตอนนี้พี่ข้าว โปรโมชั่นตอนนี้เรียกได้ว่าถูกจริงๆ
ราคา
ค่ะ
สำหรับการฉีดไขมันหน้าเด็กอันนี้ต้องบอกเลยนะว่าราคาเริ่มต้นเท่านั้น
จ้ะ ค่ะ
ราคาเริ่มต้นแค่ 15,900 บาทใครที่สนใจนะคะอยากฉีดไขมันด้วยเทคนิคใหม่ๆอยากฉีดไขมันด้วยคุณหมอที่เขานะคะมีศิลปะในการฉีดมีเทคนิคในการย้ายนั่นก็คือคุณหมอเอ
ว้าว ค่ะ ค่ะ จ้ะ อ่า
คุณหมอเอของเรานี้ต้องบอกเลยว่ามีเทคนิคในการย้ายมีศิลปะในการฉีดนะคะคุณหมอสามารถปั้นหน้าให้สวยได้เพราะฉะนั้นใครอยากได้หน้าใหม่อยากมาปั้นหน้าด้วยฝีมือคุณหมอเอเรามาจัดที่นี่ได้เลยที่คิวคลินิกอยู่ที่ลาดพร้าว67นั่นเองค่ะ
ค่ะ ค่ะ ใช่จ้ะ จ้ะ อืม
สวยฉ่ำแบบ
สวยจริง
จริงจริงจริง
แล้วคางวีเลยเนาะคาง
คางวีให้ดูหน้าตรงหน่อยได้ไหม
นี่นี่นี่
ให้ดูหน้าตรงนี้นี่
อุ้ยคางวีคางวี
มาเทียบอันนี้ก่อนอันนี้คือก่อนที่จะทำเนาะ
นี่นี่คางเดิมมีความค่อนข้างตัดแล้วก็เอียงเอียงเอียงนิดนึงเอียงนิดนึง
ตั ด แล้วดูหลังทำ
หลังทำค่ะอุ้ย
อุ้ยสวยเนาะ
คางวีคางเรียวทันที
มันสุดยอดเลย
โดยไม่ต้องเสริมเนี่ยคนหลายๆคนนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
สงสัยว่า เอ๊ะ คางเนี่ยเราก็สามารถเติมไขมันได้ด้วยเหรอคะ
เติมได
สามารถเติมได้หมดเลย
้
ทั่วทุกส่วนบนใบหน้าแม้กระทั่งเปลือกตาแบบนี้
สามารถเติมได้
เติมได้หมดเลย
เพราะว่าล่าสุดมีคุณลูกค้ามาเติมไขมันเปลือกตานะ เพราะว่ามีปัญหาตาลึกตาโหลตาโบไง
ค่ะ ใช
เราสามารถเติมเต็มในส่วนไขมันนะคะฉีดไว้เลยนะคะ
่ ค่ะ
บริเวณตาบนของเราได้เลยนะเนี่ย
ใช
ทุกจุดค่ะบนใบหน้าเราสามารถใช้ไขมันตัวเองฉีดได้นะใครมีปัญหาในจุดไหน
่ ค่ะ
ใครมีปัญหาในส่วนไหนนะคะใช้ไขมันเติมเต็มเข้าไปค่ะ
ค่ะ
มันจะได้ช่วยแก้ไขปัญหาในจุดนั้น
อ่า
แล้วฉีดไขมันนะคะ น่าจะไม่ไหลไม่ย้อยไม่คล้อยเหมือนหน้าน้องข้าวเนอะใช่ไหม
<laughs> อันนี้ไขมันไม่ใช่ซิลิโคนเหลว
อ๋อโอเค เพราะว่าฉีดไขมันนี่คือมันเป็นไขมันตัวเราเอง <laughs> จริงๆ มันอยู่กับเราได้ตลอดชีวิตนะคะ
ใช
ไขมันตัว่นี้นะ จะไม่ไหลไม่ย้อยไม่คล้อยอย่างแน่นอน
และที่สำคัญหลังเติมไปอาการบวมช้ำน้อยมากๆเลย
น้อยมาก
เราใช้เข็มแคนนูล่าชนิดพิเศษค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นการลำเลียงไขมันนะคะเข้าสู่บนใบหน้าอย่างทนุถนอมนะคะเรียงไขมันเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นชั้นคอนโดขึ้นเลยนะเพราะฉะนั้นนะคะบอกเลยว่าถ้าอยากเติมไขมันโดยไม่บวมไม่ช้ำหน้าไม่บิดบูบี้ต้องที่คิวคลินิกจ้า
ถูกต้อง